สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เกมการแข่งขันฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นครับ เดินทางมาถึงนัดที่ 2สำหรับสุภโชคสารชาติทีมชาติไทยตัวเก่งของเรานะครับที่ได้ลงตัวจริงวันนี้นะครับผมบุกไปเยือนทางด้านซากันโทสึนัดที่แล้วก็ไปบุกไปเสมอทางด้านอวิสป้ามันนั่นเองนะครับมานัดที่ 2 ได้ลงต่อเนื่องเลยทีเดียวครับสำหรับสุภโชคสารชาติของเรานะครับเป็น 11 ตัวจริงนะครับวันนี้นะครับบุกไปเยือนซากันโทสึเกมเริ่มแล้วนะครับเจลีกนัดที่ 2 นะครับผม ทางด้านของซัปโปโรมาในชุดสี ดำนะครับผมเป็นชุดเยือนนั่นเองครับเจอกับซากันโทสึเจ้าบ้านนะครับ เกมเคลียร์เริ่มเล่นนะครับการของบอลเป็นของทางด้าน ของ ซัปโปโรครับเอาครับได้เซตเกมบุกมาจังหวะนี้โดนตัดได้ครับจังหวะนี้ บอลมาครับสุภโชคของเราครับวิ่งไล่บอลครับอย่างขยันขันแข็งเอาครับเพสเร็วเลยทีเดียวครับทางด้านซัปโปโร นะครับ ไล่บอลมาครับ จังหวะนี้เจ้าบ้านนะครับพยายามที่จะ แก้ pressing แล้วโดนดักบอลได้ครับ เอากี่ครับยกมาให้ทางด้านสุภโชคโอ้โหมาแล้วครับทางด้านสุภโชคกระชากมา แล้วก็ยิงซัดโอ้โหจังหวะนี้ดูคุกคิกยิงอีกครั้งโดนบล็อกไม่ได้มงชกมาให้สุภโชคอีกครั้งแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปครับโอ้โหโก ซูโช สุภโชคสารชาติคุณ ประเดิมประตูในฤดูกาล 2024 ครับทางด้านสุภโชคสารชาติทีมชาติไทยตัวเก่งของเรานะครับส่งใจแรงเชียร์นะครับ โอ้โหฟอร์มเด่นเลยครับจังหวะนี้ยิงซ้ำมาแล้วก็เพื่อนใจกว้างครับส่งให้สุภโชคอีกครั้งนะครับภาพรีเพย์นะครับโอ้โห เห็นว่าไปยิงในเอเชียนคัพแล้ว ยิงคมมากครับก็เลยส่งให้สุภโชคไว้ใจนะครับไว้ใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปนะครับโอ้โหลูกนี้ประเดิมแล้วนะครับทำให้บุกมานำทางด้านซากันโทสึนะครับซัปโปโรนะครับผม เอาละครับ สดใสเลยทีเดียวสำหรับซัปโปโรนะครับ เป็นบอลไทยทางบ้านก็ส่งใจแรงเชียร์สุภโชคสารชาตินักเตะทีมชาติไทยของเรานะครับผม ที่ขยันขันแข็งมาดักบอลได้ครับจังหวะนี้ครับสุภโชคได้บอลอีกแล้วครับเพื่อนให้บอลตลอดนะครับมาอีกแล้วครับสุภโชควิ่งเติมดีมากครับจังหวะนี้กระชากมาแล้วก็ยิงปั่นโอ้โห โก ซูโชสุภโชคสารชาติซูโชคุณ ยิงเป็นประตูที่2ประเดิมฤดูกาล 2024 ของทางด้านซัปโปโรนะครับโอ้โหสุดยอดครับสุภโชคสารชาตินะครับผมเจ้าตัวยิงให้เป็นลูกที่2นะครับจังหวะนี้โอ้โหวิ่งเติมมันมากครับ ยิงมาครับเลี้ยงปั่นแล้วก็ยิงปั่นครับเข้าเสา2ครับโอ้โหเสียบโคนเสาอย่างสวยงามเด็ดขาดเลยทีเดียวครับจังหวะนี้โอ้โหวิ่งเติมลูกนี้ครับเพื่อนเห็นว่าวิ่งเติมครับโอ้โหเพื่อนใจกว้างครับ ไปยิงในเอเชียนคัพมาแล้วก็ไว้ใจเลยครับได้เป็นตัวจริงตลอดเวลานะฮะโอ้โหสุดยอดครับสุภโชคสารชาติของเราครับฟอร์มเด่นเหลือเกินนะครับวันนี้ยิงให้กับซัปโปโรนำห่างไปแล้ว2-0นะครับเอาละครับโอ้โหวันนี้เล่นได้โดดเด่นมากเลยนะครับทางด้านของ สุภโชคสารชาติเจ้าเช็คของเราทีมชาติไทยของเราครับมาแล้วครับเล่นเบิ้ลมาครับ ออกบอลมาทางเอาครับแทงมาจังหวะนี้โอ้โหสุภโชคเติมมันมากครับ เล่นจะแก้เพสซิ่งได้หรือไม่ครับซากันโดสึเจ้าบ้านสถานการณ์ย่ำแย่แล้วตอนนี้ครับโดนนำไปห่างไป 2-0 นะฮะ ครับกระชอกมาจังหวะนี้ ครับให้ ผมมาอีกยิงโอ้โหแล้ว กระชอกมาครับนากามุระให้กับสุภโชคสุภโชคเลี้ยงจี้มาเลี้ยงจี้กระชากมาจังหวะล็อกเบนโอ้โห โดนสะกิดไปก่อนครับจะโดนโต้หรือไม่ดักบอลได้ครับ ยาสว่าครับเบเบนะครับอาราโนะ มาให้กับสุภโชคสารชาติจังหวะนี้ยิงโอ้โหติดบล็อกยิง โชว์ฟอร์มโดดเด่นเลยจังหวะนี้แล้วปั่นอีกครั้งหนึ่งโอ้โห เกือบไปครับเกือบทำแฮตทริกได้ครับทางด้านของสุภโชคสารชาติ โอ้โหวันนี้เล่นได้โดดเด่นเหลือเกินนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับทางด้านสุภโชคเจ้าเช็คของเรา นะครับเตะทีมชาติไทยของเรานะครับผมตัวเก่งของเรานะครับ เดี๋ยวก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันในโปรแกรมทีมชาติเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับเอาเข็นฟอร์มเก่งในทีมเจลีกก่อนนะครับเอามาครับสุภโชคมาอีกแล้วสุภโชคลากกระชากมาโอ้โห โดนตัดบอลได้จังหวะนี้ นั่นซากันโดสึจะ ยังโดนตัดได้มิยาสวะ เล่นบอลจังหวะเดียวครับอาราโนะมาให้กับสุภโชคแล้วก็จังหวะนี้ปั่นโอ้โห ชั้นแรก เปลี่ยนทิศทางเกือบไปครับสุภโชคครับยิงตรงกรอบ ตลอดนะฮะโอ้โหได้ลุ้นตลอดเลยทีเดียวเกมรุกตัวเก่งซัปโปโรเล่นสั้นครับทางด้านของซัปโปโรเจอบอลสวนออกมาครับดักบอลได้ครับโอ้เกมเป็นของนาซัปโปโรครับเล่นบอลจังหวะเดียวอาราโนะยกคามมาให้สุภโชคโอ้โหจังหวะนี้เคลียร์บอลออกไปได้ก่อนครับ เพื่อน ไว้ใจทางด้านสุภโชค ขึ้นทุกขณะนะครับผมหลังจากที่ไปโชว์ฟอร์มโดดเด่นในเอเชียนคัพนะครับผมเพื่อนก็เห็นว่าที่สุดยอดเลยทีเดียวครับสุภโชคมาอีกแล้วจังหวะนี้เลี้ยงตีแล้วก็จะปั่นโอ้โหเซฟไว้ได้อีก เป็นลูกเก่งของทางด้านสุภโชคเลยครับเลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงฮะ เอาสาดบอลขึ้นมาจังหวะนี้จบลาครึ่งแรกครับทำให้ทางด้านซัปโปโรบุกมานำ2-0นะครับเป็นทางด้านของสุภโชคสารชาตินะครับยิงนำให้นั่นเองนะครับโอ้โหสุดยอดครับวันนี้ในครึ่งเวลาแรกสุภโชคโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเหลือเกินนะครับ มาดูไฮไลท์ในช่วงครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหนี่เป็นจังหวะที่ยิงจ่อๆสุภโชคครับโอ้โหสวยงามเลยทีเดียวครับเพื่อนมงชงมาให้อย่างสวยงามนะแล้วก็ยิงทำให้ซัปโปโรนำนะครับโอ้โหจังหวะนี้มงชงจ่อๆครับจังหวะนี้ โอ้โหแล้วก็แปเข้าไปนิ่มๆครับสุภโชคสารชาติครับทีมชาติไทยตัวเก่งของเรานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ยิงนำเป็นประตูที่2โอ้โหยิง world class เหลือเกินฮะลูกนี้ครับเอี้ยวตัวครับยิงปั่นเสียบเข้าโคนเสาครับจังหวะนี้ สวยงามและเด็ดขาดเหลือเกินครับสุภโชคสารชาติของเรา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะไฮไลท์นะครับเลี้ยงจี้มาแล้วก็ยิงโดนบล็อกได้ครับ จังหวะนี้ครับโดนโหมบุกหนักเลยทีเดียวครับทางด้านซากันโทสึเจ้าบ้านนะครับ มาอีกหนึ่งจังหวะครับสุภโชคเลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงติดบล็อกครับจังหวะนี้ครับเป็นลูกเก่งรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
ไก่ย่างถูกเผา ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม้เสียบ เสียบตูดซ้าย ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
นะครับมาเข้าสู่ในเกมครึ่งเวลาหลังนะครับทางด้านซัปโปโรก็ทางด้านนำเจ้าบ้านซากันโทสึอยู่นั่นเองครับสุภโชคโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นครับยังได้ลงเต็มเกมอยู่นะครับเอาครับทางด้านเอาดักดัมบอลได้อีกแล้วครับเพื่อนส่งบอลให้สุภโชคอีกแล้วจังหวะนี้กระชากมาโอ้โหโดนตัดได้ครับ นี่ เล่นบอลตรงกลางครับจ่ายมาครับจังหวะนี้วิ่ง หลุดมาแล้วทางด้านสุภโชคโอ้โหโดนวิ่งสกัด ทุ่มเทเหลือเกินครับวิ่งเสียบสกัดโอ้โหโดนเหลืองเลยครับโอ้โหสุภโชคสารชาตินะครับเล่นอย่างทุ่มเทครับ ทุ่มเทสุดใจเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับ โดนตัดบอลได้ครับจะพยายามจะสไลด์เกี่ยวบอลมาครับแต่เกี่ยวโดนตีนของ ซากันโทสึนั่นเองนะครับทุ่มเทมากครับสุภโชคสารชาตินะครับ เอาเป็นลูกโดนใบเหลืองไปครับวันนี้โดดเด่นในเกมวันนี้เหลือเกินนะฮะเอาครับทางด้านของซัปโปโรไล่บอลครับจังหวะนี้ pressing มาดักบอลได้ครับจังหวะนี้ครับ เอากิเอาครับจังหวะนี้เป็นสุภโชคกระชากมาริมเส้นยังหาเพื่อน ส่งอยู่นะครับกระชากเลี้ยงอ้อมมาก่อนพาทัวร์ก่อนครับครับหาเจาะไม่ได้ครับจังหวะนี้ทำไงครับคืนมาก่อนครับครับให้กับนากามุระให้กับอาโอกินะครับโอ้โหจังหวะนี้โดนตัดบอลได้ ครับซากันโทสึจะมีจังหวะโต้หรือไม่ครับจังหวะนี้มาแล้วครับซากันโทสึยังนากามุระยังตัดบอลไว้ได้ครับให้กับบาบ้านะครับมาถึงสุภโชคพาบอลเข้ามาเลี้ยงตัดเข้าในแล้วก็ยิงปั่นโอ้โห ยังเบาไปนิดนึงมันยังพุ่งเซฟไม่ได้ครับทางด้านของ ผู้รักษาประตูของซากันโทสึ สารบอลยาวขึ้นมาจังหวะนี้โหม่งชิงจังหวะแดนกลางของได้บอลครับจังหวะนี้ชิมกันฮีส่งมาให้สุภโชคจังหวะนี้โอ้โห โดนสะกิดไว้ก่อนครับโอ้โหหลุดมาอย่างสวยงามจังหวะนี้เกือบไปครับโอ้เกือบทำแฮตทริกได้ครับทางด้านสุภโชคสารชาติ เพื่อนให้บอลตลอดนะครับ เป็นตัวเก่งของซัปโปโรไปแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านสุภโชคสารชาติมาแล้วจังหวะ มาแล้วจังหวะนี้ของสุภโชคยิงโอ้โห ซูทู สุภโชคสารชาติครับโอ้โหวันนี้สุดยอดครับ โอ้โห ทำแฮตทริกได้ครับโอ้โหเป็นประวัติศาสตร์ครับนักเตะไทยที่สามารถทำแฮตทริกได้เป็นคนแรกในเจลีกนะฮะโอ้โหเท่เลยทีเดียวครับ โอ้โห ยิงคมเหลือเกินนะทางด้านของสุภโชคยิงได้ทั้งซ้ายและขวาครับโอ้เพื่อนๆต่างมาดีใจครับ ไว้เนื้อเชื่อใจทางด้านสุภโชคให้บอลบ่อยมากครับหลังจากที่เห็นในเอเชียนคัพแล้วโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับจังหวะนี้แตะบอล first touch ดีมากครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหลูกนี้ฮะยิงได้ทั้งซ้ายและขวาครับ นะครับจังหวะนี้ครับเป็นลูกแอสซิสต์ของนักเตะเกาหลีนะครับ หนี กระซวกเข้าไปอย่างสวยงามครับลูกนี้ของสุภโชคสารชาติทำแฮตทริกได้สุดยอดมากเลยทีเดียวครับ นำไปแล้วครับ3-0นะครับ โอ้โหวันนี้บุกมาเก็บ3แต้มได้นะครับผมแน่นอนเลยทีเดียวว่า 3-0 แล้วครับ จะกลับมาได้หรือไม่ครับเจ้าบ้านนะครับ นี้เลี้ยงกระชากมาครับทางด้านของซากันโทสึโดนเบียดโดนบีบแซนด์วิชนะครับอาราโนะขึ้นเกมมานะครับ ให้คิมกันหี โอ้โหวิ่งมากระชากมาครับโอ้โหวิ่งแซงได้ครับความเร็วของสุภโชคจังหวะนี้ยิงโอ้โห เกือบไปครับ เกือบยิงประตูที่4ได้โอ้โหวิ่งแซงแล้วความเร็วของสุภโชคนี่สุดยอดมากเลยทีเดียว จังหวะนี้โอ้โหแต่ยิง ปริ้นเท้าไปหน่อยครับน่าเสียดาย ทำประตูที่4ของเจ้าตัวไม่ได้ครับเพิ่มไม่ได้นั่นเองครับโอ้โหวันนี้โชว์ฟอร์มแฮตทริกได้อย่างโดดเด่นเลยทีเดียว ลูกตั้งเตะของด้านซากันโทสึนะครับผม มีการเปลี่ยนตัวนะครับซากันโทสึ ครับเล่นบอลสั้นนะครับทางด้านซัปโปโรพยายามบีบนะครับเล่นบอลบีบเร็วตัดบอลได้จังหวะนี้ เอาไล่บอลสุดทางด้านของไฟเตอร์พอสมควรนะครับทางด้านของนักเตะซัปโปโร ตัดบอลมาได้ครับบาบ้า มาให้กับ คิมกันหี ส่งให้คิมกันหีส่งให้สุภโชคจังหวะนี้ยิงโอ้โห เกือบไปครับ เล่นบอลกัน2คนครับโอ้โห first touch ดีมากครับยิงมันเหลือเกินนะแม่สุภโชคสารชาติครับ วันนี้โชว์ฟอร์มสุดยอดมากครับทางด้านสุภโชคสารชาติครับ กล้องต้องโฟกัสมาที่ทางด้านสุภโชคครับฉายแววเลยทีเดียว นักเตะทีมชาติไทยของเรานะครับผมที่จะเป็นตัวจริงในเจลีกนะครับผม เต็มเกมเลยทีเดียวครับ ตัวความหวังของทางด้านซัปโปโรนะครับเป็นตัวหลักของซัปโปโรนะครับ ครับทางด้านซากันโทสึจะตอบโต้ตีไข่แตกได้หรือไม่ครับยังโดนดักไว้ได้ครับ นะครับ จังหวะนี้ อาราโนะให้บาบ้าให้คิมกันหี คิมกันหีแทงบอลมาเกือบไปครับ จังหวะนี้ ไล่บอลครับยังเป็นช่วงท้ายเกมแล้วนะครับไม่ไล่มากแล้วนะครับเพราะว่านำห่างแล้วครับจังหวะนี้พลิกบอลมาซากันโทสึยังตัดบอลได้ครับส่งขึ้นมาให้ครับเคาะบอลจังหวะเดียวให้สุภโชคสุภโชคพาบอลเลี้ยงจี้จะแทงแอสซิสมาให้บาบ้าโอ้โหจังหวะนี้โดนตัดบอลไว้ได้ นะครับซากันโทสึจะมีจังหวะโต้หรือไม่ครับจังหวะนี้เอาดักบอลมาได้ครับ เอาเบียดกระชากมีตัวเติมระวังนะครับจังหวะนี้เอาหลุดมาแล้วจังหวะนี้กระชากมาจังหวะนี้ซากันโทสึจะยิงไข่แตกแล้วไหมโอ้โห เกือบไปครับ หมดเวลาพอดีครับโอ้โหแพ้คาบ้านไป3-0นะครับซากันโทสึนะครับ โอ้สุภโชคสุดยอดวันนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเหลือเกินนะครับวันนี้ นะครับวันนี้ Man of the Match เลยทีเดียวครับ จูบลูกฟุตบอลหนึ่งครั้งนะครับ สุดยอดเลยทีเดียวครับสุภโชคโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นครับ ชนะไป3-0ครับโอ้โหสถิติสูสีเลยทีเดียวครับ